ได้สมุดเฉยเลย
มาคนเดียวอ่ะ ขอเบิ่งใบนั่นใบนี่ ไปแล้วไปแล้ว นี่คือทางหลวงนะครับ ขอดูหนังสือการตรวจสอบ
ว่าช่วงนี้ไก่เขา มีเรื่องอยู่รถไปเคลื่อนย้ายให้ที่เขาดูนะครับ เข้าใจไหมครับ อธิบายถูกฟังเนี่ย นะครับ โอเคนะถ้าอยากรู้ก็จะอธิบายฟัง
ไม่ผมเห็นแล้วแหละคุณอธิบายหลังเห็นแล้ว
นะ ดินเนี่ยดินเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่คุมพี่ก็เตือนเขาก่อนว่าทำไมไม่คุมที่มาคุมมอเตอร์เวย์นะครับ เพราะว่าที่มอเตอร์เวย์เนี่ยรถใช้ความเร็วถ้าเกิดเศษดินลงร่วงลงไปเนี่ยมันจะเป็นอันตรายนะครับก็เตือนเขาเพราะว่าช่วงนี้ยังออกใบสั่งไม่ได้นะครับ โอเคเข้าใจนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ
เข้าใจ
โอเคไม่มีครับพี่เชิญครับอธิบายพี่ฟังหมดแล้ว
พี่ได้เปิดกล้องไหม ผมเปิด
เป็นยังไงครับ
เมื่อกี้ที่เขาเดินมาหาพี่ครั้งแรกพี่ได้เปิดกล้องไหม
ยังไม่เปิดครับ
ทำไมไม่เปิดอ่ะ ผมสงสัยตอนที่เดินมาหากันครั้งแรกที่จับมือกันครั้งแรกเนี่ยคือทำอะไรทักทายเหรอครับมันเป็นการทักทายเหรอ
ไม่ใช่ทักทาย
มันเป็นวิสัยทัศน์ของคนปกติไหมเวลาเจอตำรวจจะต้องเอามือจับบังหรือว่าเอาสมุดบังมันเป็นวิสัยทัศน์ไหมหรือว่าเป็นอะไร
เรื่ องอะไร
ก็เมื่อกี้ไงผมสงสัย เอ้าอยู่ดีๆเดินลงมาแล้วมาจับมือตำรวจเอาตำรวจเอาสมุดบังไว้ มันคืออะไรหมายว่าปกติแล้วมาเจอตำรวจปุ๊บตำรวจก็แค่ว่ากล่าวตักเตือนนะ
เรียกมา ครับว่าเดี๋ยวพี่ไปเอาใบแบบดูช่วงนี้เขา มีเรื่อง เนื้อสัตว์ เตือน
เข้าใจ
แล้วนะเมื่อกี้พี่ก็ถ่ายเห็นไหมถ่ายเห็นไหม
ไม่ผมถามพี่นี่ไงว่า
ไม่อันนี้เมื่อกี้พี่ถ่ายเห็นไหม
ผมถามพี่ว่าพี่ได้เปิดกล้องไหมเมื่อกี้ตอนที่จับมือกันนี่ได้เปิดกล้องไหม
เปิดกล้องไม่เปิดกล้องนี่มันสิทธิ์ของผมใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่สิทธิ์มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรกฎหมาย
กฎหมายเรื่อง
เรื่องการที่คุณปฏิบัติหน้าที่นี่คุณจะเรียกใครตรวจใครค้น คุณต้องเปิดกล้อง มันเป็นกฎหมาย มันไม่ใช่สิทธิ์ของคุณว่าคุณจะเปิดหรือไม่เปิดไม่ใช่สิทธิ์ มันเป็นกฎหมายของเขาที่เขาบังคับให้คุณใช้ คุณจะบอกว่าสิทธิ์ของคุณไม่ได้คำสั่งผบ.ตร.มันเป็นกฎหมายด้วย
คำสั่งของบลใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
โอเค
อย่าบอกนะว่าไม่ทราบ
ทราบ
ทราบก็นั่นแหละ
ไม่ทราบจะเอาความเห็นยังไง
ผมถึงถามท่านว่าที่เขาเดินลงมาครั้งแรก
ต้องสั่งว่าท่านเปิดไหมล่ะ
เขาเดินที่เดินลงมาครั้งแรกแล้วท่านเอาสมุดบังมือเขาแล้วก็จับมือเขาเนี่ย ผมอยากรู้ว่าไอ้ภาพตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่อยู่ไหนเมื่อกี้พี่เห็นอยู่ไหนตรงนู้น
การจับมือเนี่ย โอ้ยผมเห็นตั้งแต่เขา
ผมเห็นหมดแล้ว
จอดมาหาพี่แล้ว
อ๋อนะครับผมก็ เรียกลงมาเขาลงมาว่าเขาเอกสาร
ของพี่ไม่ได้เรียกเขาพี่ไม่ได้เรียกเขา
คือปกติเนี่ยรถไก่เนี่ยนะจะอธิบายให้ฟังนะครับ ที่ช่วงเนี้ย
เนี่ยจริงๆเนี่ยวิธีการปฏิบัติพี่นี่ก็ผิดแล้ว
ยังไงครับ
การที่พี่จะเรียกรถให้หยุดเนี่ยพี่จะต้องเปิดไฟบ้านอยู่ข้างท้าย
อยู่ท้ายครับ
เมื่อกี้ผมก็เปิด
ไม่เปิด
ไม่เปิดครับ
ไม่เปิดเมื่อกี้ไม่เปิด
ไม่เปิดครับ
นี่
เมื่อกี้ไม่เปิด
เมื่อกี้พี่ไม่เปิดเมื่อกี้พี่ไม่เปิด
เนี่ยจะถ่ายก็เดินมาดูดิ
โอ้ย เปิดไฟบ้านหลังคาไปเห็น
เอางี้ เอาเนี้ยผมเปิดแล้วนะ ไฟก็เปิดนะ
ครับ
คุณหาว่าไม่เปิด
ไซเรนข้างบนครับ
ไฟบ้านหลังคาเนี่ย
ไอ้นี้มันเป็นวิธีว่าจะเปิดตัวไหนตัวไหนเข้าใจไหมเจ้าหน้าที่เขาจะ
ตัวนี้คือเป็นไซเรนคือปฏิบัติหน้าที่เขาเห็นชัดเจนครับ
อันนี้ก็เห็น
มันก็
อย่าว่าจะไม่ มีอะไรอีกไหมจะถามอะไรผมอีกไหม ผมจะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ถามแล้ว ถามแล้วท่านตอบไม่ได้
จะถามอะไรผมอีกไหมถ้าไม่ถามผมจะไปทำหน้าที่ต่อ
ผมถามว่าเมื่อกี้ที่เอามือจับกันแล้วสมุดบังเนี่ยท่านได้บันทึกภาพไหม
ยังไม่นี่อย่าไปพูดอย่างนั้นเลย
ไม่ได้พูดเอาความจริง
เอาความจริงเนี่ย
ความจริงคือที่
เขาบอกมาว่านี่เข้าใจไหม อ่ะ มีอะไรอีกไหม
ไม่ท่านตอบไม่ได้ไม่เป็นไรตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบ
โอเค พี่มีอะไรอีกไหมเนี่ยผมจะไปทำงานต่อ
เอาไปเลย
ไม่มีแล้วไม่มี
ฮะ
เขาถามแล้วท่านตอบไม่ได้
แล้ว ถามท่านแล้วท่านตอบไม่ได้
ก็ อย่าลืมกดกล้องแล้วกันครั้งหน้า
โอเค
เนาะมันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกัน
โอเค
เนาะ
โอเคพี่ก็เชิญครับเชิญเลย
ครับผม
2ขอไข่ขอไข่
ทีหลังเปิดกล้องด้วยนะไม่ใช่ว่าโอ้
8066 นะครับ
เชิญ
โห
8235ครับ
ผมขับรถลงมา ครับเชิญครับเชิญได้ข้อมูลแล้วก็เชิญครับ
ไม่ต้องเชิญหรอก ไปอยู่แล้ว ถามก็ตอบไม่ได้ บอกเปิดไฟนะครับ การปฏิบัติหน้าที่มันอยู่ข้างหลังเขาครับต้องกัน นี่คือทางหลวงสายมอเตอร์เวย์นะครับ
เก่งละอาจารย์เก่งขี่ตามหลังเรื่อยๆเลย
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณ
เราก็ค่อยออกให้มัน
98 ท่านนะครับโอเคที่เข้ามารับชมตอนนี้ก็มีอะไรแล้วครับก็ไปสอบถามเขาแล้วก็ไม่มีอะไรเขาก็ตอบไม่ได้นะขอจบ ไลฟ์เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ